แม่ครับ
ว่ายังไงจ๊ะ
วันนี้วันเกิดผมไม่ใช่หรอครับ
เอ้าวันเกิดหนูแล้วเหรอลูก
ใช่ครับทำไมแม่จำวันเกิดผมไม่ได้ครับ
จำได้แม่จำได้แม่เตรียมของรอแล้วล่ะแล้วหนูอ่ะบอกเพื่อนบอกอะไรมาหรือยัง
บอกมาแล้วฮะ แล้วแม่มีอะไรให้ผมกินบ้างฮะ
ก็ หนูอยากได้อะไรล่ะตอนเย็นตอนนี้แม่จะไปซื้อให้
อยากได้ไก่
ไก่
ใช่ครับของผมต้องเยอะๆนะครับ
หืม
ถ้าของวันเกิดผมน้อยเพื่อนจะล้อเอานะครับ
เพื่อนที่ไหนชอบล้อจังลูก มีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไม่ได้เหรอจ๊ะ
ไม่ได้ ครับไม่ได้นะครับของผมต้องเยอะๆนะครับแม่
เหรอขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ครับ
ไม่ได้เราก็ใช้แค่พอเรามีแค่นั้นแหละจะไปจัดใหญ่จัดโตทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมไม่ยอม
เด็กคนนี้เนี่ยเดี๋ยวคอยดูตอนเย็นเดี๋ยวแม่จะซื้อมาให้กันแล้วกัน
โอเค ส่งมาเยอะๆนะครับไปบอกเพื่อนก่อนว่าตอนเย็นมากิน งานเลี้ยงที่บ้านผม
โอเคเดี๋ยวแม่ไปซื้อของให้แล้วก็บอกเพื่อนๆมานะ
ครับ
เฮ้อ ลูกชายของแม่เนี่ยนะ จะให้จัดวันเกิดใหญ่โตได้ยังไงอะ จัดแค่เล็กๆน้อยๆก็พอ ทำตามใจมากไปหน่อยเลยเป็นเด็กแบบนี้อยากได้อะไรก็บอกแม่ว่าจะเอาจะเอา แม่ละเหนื่อยจริงๆเลยแม่ไปเซเว่นก่อนนะเดี๋ยวแม่มา
ครับ อย่าลืมนะครับ
โอ้ยยังจะมาสั่งแม่ให้ซื้อเยอะๆอีกนะเจ้าเด็กคนนี้เนี่ย โอ้ยจะเอาอะไรบ้างนะ แม่เอาแค่นิดเดียวนี่แหละแต่เดี๋ยวก็โกรธอีก อ้าววันเกิดปีละครั้งแม่ซื้อให้เยอะๆก็ได้ ลูกคนนี้นี่นะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตยินดีต้อนรับค่ะรับอะไรดีคะ มีขนมเค้กไหมคะ ขนมเค้กสัก2 ปอนด์นะคะได้ค่ะเดี๋ยวจัดการให้นะคะ แล้วก็มีน้ำอัดลมด้วยนะคะขอน้ำอัดลมสัก10 ขวดค่ะ แล้วก็ ของอาหารกินเล่นอีกสักอย่างละ10นะคะเอาอะไรก็เอามาทั้งหมดเลยนะคะซูชิด้วยนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวทั้งเราจัดการให้นะคะ ไอติมอีกสัก10 กล่องนะคะโอเคค่ะคุณผู้หญิงเอาไปทำอะไรคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้ ก็ลูกชายฉันนะสิคะจะจัดงานวันเกิดตอนเย็นฉันก็เลยต้องมาหาซื้อของไปจัดโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะคุณผู้หญิงใช่ค่ะ แล้วมีอะไรแนะนำอีกไหมคะ มีเค้กฝอยทองสนใจไหมคะ ก็ได้ค่ะ เผื่อเด็กๆผู้หญิงเขาชอบ โอเคค่ะ เค้กฝอยทองอีกสัก5 ปอนด์ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ยอดรวมทั้งหมดก็ 5,000 บาทนะคะ คุณลูกค้า โอเคค่ะ นี่นะคะเงิน 5,000 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณผู้หญิงโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ มาซื้อเยอะๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ กลับก่อนนะคะ ฮะหมดไปตั้ง 5,000 เลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปตลาดอีกดีกว่า ไปซื้อกุ้ง ซื้อ ปลาหมึก ซื้อกุ้งมังกรดีกว่านะ ไก่อีกล่ะ เออแค่นี้ก็ยังไม่พอนะเนี่ยแม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะเนี่ย เพื่อนจะมากี่คนนะ เพื่อนกินไม่หมดก็ไม่เป็นไร เก็บไปแจกคนก็ได้ วันนี้ต้องไปซื้อในเทศกาลตรงนี้ดีกว่าอาหารขายเยอะ น่าจะมีของที่อยากได้ไหนมีกุ้งมังกรอยู่ตรงไหนนะ กุ้งตัวใหญ่ๆกับปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะ เอ๊ะ วิ่งซะเร็วซะอันนี้พิซซ่าเหรอเนี่ย เอ๊ะนี่ไม่ใช่พิซซ่านี่นา นี่มันแพนเค้กนี่นา รับอะไรดีครับ เอาแพนเค้กค่ะ สัก5 กล่องนะคะ ได้ครับ ได้แล้วครับ แพนเค้ก5 กล่อง 400 บาทครับ นี่อะไรนะ อันนี้ไม่เอาดีกว่าเด็กคงไม่ชอบหรอก อันนี้เหรอ อันนี้บาร์บีคิว ใช่
บ้างไหม
ไส้กรอกหรือบาร์บีคิวนะอ๋อบาร์บีคิว บาร์บีคิวด้วยดีกว่า น่ากินมากเลย บาร์บีคิว10 ไม้ค่ะ โอเคครับ10 ไม้ 400 บาทนะครับ ค่ะ
แหละ
อันนี้อะไรอ่ะ
กับกดทอด
ข้าวโพดไม่เอาหรอก ไก่ก็ขันอยู่ ปลาหมึก
บองหมูวิคอบ
ค่ะ ปลาหมึกนี่ขายยังไงคะ
หมอละ20
อ๋อทำไมถูกจัง งั้นเอา20 ไม้เลยนะคะ
ครับ ทั้งหมด400 บาทนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาจ่ายตังค์นะคะ ใส่ถุงไว้เลยนะคะ
ครับ
พอหรือยังนะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยในเทศกาลเนี้ย น่าจะพอแล้วล่ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปส่งที่รถให้นะครับ โอเคค่ะ
ครับ
พอแล้วล่ะ เยอะแยะมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปจัดโต๊ะรอเด็กๆดีกว่า แม่เหนื่อยมากเลยนะเนี่ย
ก็เหรอครับ
มารอแม่อยู่หน้าประตูเลยเหรอลูก
ครับ
โอเค แม่ซื้อมาตั้งเยอะแยะแล้วล่ะป่ะ แม่ไปจัดโต๊ะให้จ้ะ
ครับ
แล้วไปบอกเพื่อนหรือยัง
บอกแล้วครับ
โอเค มาช่วยแม่จัดเลยนะ วันเกิดใคร
มากันแล้วเหรอ
โอ้โห บ้านนายเนี่ยทำไมมันจัดงานใหญ่โตอลังการแบบนี้ล่ะ
ก็แม่ฉันทำให้
โอ้โห สุดยอดเลยนะ บ้านฉันน่ะไม่เคยมีวันเกิดใหญ่โตแบบนี้เลย
จริงเหรอ แล้วเธอล่ะ ฉันมีเปียโนด้วยนายมีไหมล่ะ
ไม่มีหรอก บ้านฉันน่ะไม่มีเปียโนหรอก ถ้าจะจัดวันเกิดก็วันเกิดเล็กๆแค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรวันนี้เราเลี้ยงเองกินให้เต็มที่เลยเนาะ
หูขอบใจนะเพื่อน
ไม่เป็นไรนายเดินดูบ้านเราสิ อยากดูตรงไหนก็ดูเลยแล้วก็ถ้าอยากเล่นเปียโนก็ไปเล่นเลยเนาะ
ได้ขอบใจนะเพื่อน
ไม่เป็นไร แล้วกิ่งอยู่ไหนนะมาหรือยังอ้าว
กิ่งเหรอนั่นไง
มาแล้วเหรอกิ่งใช่ ทำไมเธอจัดงานได้ใหญ่ขนาดเนี้ย ก็เราชอบแบบเนี้ยโอ้โหแม่ซื้อไม่ว่าอะไรเลยเหรอไม่ว่า แล้วแค่ขอนิดเดียวแม่ก็จัดให้เลยเหรอ ใช่อ่ะกิ่งไปดูข้างในกัน ว่ายังไงปีโป้อันที่สวยไหม
ก็สวยนะ ว้าว ฉันชอบมากเลยรู้ไหม บ้านเธอเนี่ย มันสุดยอดเลยอ่ะ แล้วอาหารเธอเยอะไหมอ่ะ
เยอะสิเธอเล่นเปียโนมะ
ได้ เดี๋ยวฉันไปขอเล่นเปียโนสักหน่อยนะ
โอเค
ฉันไม่เล่นแล้ว ฉันไปหาแม่เธอดีกว่า อ้าว ว่าไงจ๊ะปีโป้กิ่งมาแล้วเหรอจ๊ะ
มาแล้วค่ะ
โอเค เล่นกันข้างนอกพอหรือยังลูก
พอแล้วค่ะหนูหิวมาเลย
อ๋อ หิวแล้วใช่ไหมป่าไปนั่งรอเพื่อนๆป่ะ เดี๋ยวใครก็ได้จับไปตามเพื่อนมาทานอาหารนะจ๊ะ
เดี๋ยวหนูไปเองค่ะ
โอเคจ้ะกิ่ง เรียกเพื่อนๆมาหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะ เพื่อมากินข้าวได้แล้ว
เหรอโหได้กินข้าวแล้วเหรอ
ใช่
ไปกันเถอะป้าจ้า
มีใครเอาของขวัญมาให้ปาทูไหม เอ๊ะแต่ว่าปาทูบอกว่าไม่ต้องนี่
ใช่ปะทูบอกว่าไม่ต้องห่อของขวัญนะ เพราะว่าบ้านเขามีของขวัญเยอะแล้ว เขารู้ว่าเราไม่ค่อยมีเงิน
อุ๊ย โอเคงั้นตามมา อ้าว โดเรมี โดเรมีตามฉันมา
โอเคจ้า
หัวใจ
ฉันลืมไปแล้วฉันมัวแต่ดูเปียโน
อ้าวเหรอ
ใช่
แล้วก็ ไปกันไปกัน let's go let's go ดูนี่
สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ หิวกันหรือยังจ๊ะ
หิวแล้วค่ะ
ครับผมก็หิวแล้วครับ หิวแล้วใช่ไหม
หนูหิวแล้วค่ะ
โอเคจ้าไปทานอาหารในห้องครัวได้เลยนะ
ค่ะ
ว้าวบ้านเธอเนี่ย จัดสวยงามมากเลยเนาะใช่ทำไมบ้านเธอจัดสวยขนาดนี้
ก็แม่เราเป็นคนจัดเอง
โอ้ยสวยมากเลยค่ะคุณแม่
สวยมากเลย โอ้โห สวยมากเลยค่ะ
ชอบไหมล่ะจ้าเด็กๆโอเค
ชอบมากเลยค่ะ
งั้นเราไปกินข้าวกันปะ กินตามสบายเลยนะจ๊ะเด็กๆมีอะไรก็เรียกแม่นะคะโอ้โห
โอ้โห
ว้าวทำไมบ้านเพื่อนเรามันอาหารเยอะขนาดนี้เนี่ย ใช่ทำไมอาหารเยอะขนาดนี้โอ้ที่บ้านเราไม่มีกินเยอะขนาดนี้เลยนะ
อ้าว จะไปเล่นปิโนดีกว่า
ปีโป้ปีโป้
ปีโป้เธอไปเล่นปิโนเหรอ
อ๋อเล่นเป็นโนให้เพื่อนๆกินอาหารก็ดีเหมือนกันนะหูมีกุ้งมังกรด้วยขนมเค้กก็ใหญ่ ใช่แล้วทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้
ใหญ่บนโลทุ่ง โอ้ ฉันไม่เคยกินนี้มาก่อนเลย
โอ้ ฉันก็ไม่เคยกินนี้มาก่อนเลย
โอ้นั่นไรอ่ะนั่นไรชาทายักษ์
หูนี่อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
แม่คุณแม่ขานั่นคืออะไรคะ
หูอ๋อน้ำชายักษ์จ้า หู
อ๋อ
ไม่เคยเห็นเลยนะครับบ้านผมไม่มีเลยแบบนี้ครับ
โอ้โคตรสวยเลยกิน
จ้ากินให้อร่อยกันนะจ้าเด็กๆ
โอ้แล้วก็มีกุ้งด้วยชูชิ แล้วก็มีวาซาบิด้วย
โอ้
โอ้ไก่
ดีใจไหมจ้า
ดีใจมากเล
โอเค
ย
วันนี้มันเกิดปะทูนะแม่เลี้ยงเด็กๆทุกคนเลยนะจ๊ะ
Happy birthday to you
เอาร้องเพลงอ่ะหนูมาคุยกับเพื่อนลูกมานั่งเก้าอี้เร็วโอเคเดี๋ยวแม่จะไปทำธุระก่อนนะ กินตามสบายเลยนะจ๊ะ
เพื่อนๆกินให้เต็มที่ไปเลยนะ ขอบใจนะสำหรับอาหารมื้อนี้
ไม่ใช่ปลาทูดีกว่า
ขอบใจนะประจู
ขอบใจนะเพื่อนใช่ใช่เราขอบใจเหมือนกันนะทำไมของเลี้ยงเรามันเยอะขนาดนี้ล่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกเราเต็มใจเลี้ยง
งั้นฉันทานแล้วนะ ฉันทานแล้วนะจ๊ะ
จะทานละ
โอ้
งำงำงำ
อร่อยจังเลยอะ
เอ้ ยงำงำงำ
ว้า วเยอะมากมายเลย
อร่อยมากเลย โอ้เธอกินชาไทยสองแก้ว แล้วเธอกินชาไทยมันอร่อยไหมฉันอยากกินด้วย
โอ้ ก็อร่อยนะ
ฉัน
เธอเนี่ยโชคดีจังนะบ้านเธอมีเงินเยอะแยะเลยนะ
เธอเนี่ย ทำอาหารได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยใช่แม่ฉันจัดการเธอนี่รวยจริงๆเลยนะ และกินล่ะอร่อยไหม อร่อย ขอบใจนะเพื่อน ไม่เป็นไร อิ่มแล้วล่ะ พวกเราร้องเพลงให้ปลาทูกันเถิดนะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to you. ขอให้ปลาทูมีความสุข
ขอให้ปลาทูมีความสุขนะ
ใช่เราก็ขอให้ปลาทูมีความสุข ขอให้ปลาทูเป็นเด็กดี อย่าดื้ออย่าแกล้งเรานะปลาทูนะ
เราขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะ
ใช่เราก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆ อย่าแกล้งเรานะเพื่อน
ขอบใจนะที่เลี้ยงอาหารมื้อนี้ ไม่เป็นไร ขอบใจนะที่มาวันเกิดของฉัน
อืม
จ้า
อืม